ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
เอาสิคะข้างหลังน่ะ
กล้องผู้ใดน่ะ มันเป็นยังไง
อ้าวมันร้อน
ไม่ มันคือนี้แหละ มันให้เราไปเข้าระบบอะไรมันมินน้อยนะคะทุกคน มาส่งมินน้อย มินน้อย มินจะกลับไปหาเป๊ะแล้วเหรอ คิดถึงป้าแอนไหม bye bye โอ้ มาส่งมินน้อยขึ้นรถนะคะ จ้า อ่ะ มินน้อยก็ไป เต้นกระจายมา ชดเชยเด้ชดเชย เดินทางปลอดภัยนะลูก
อ่า
เดินทางปลอดภัยลูก
จ้า
ไปนอนบนรถไป อ้าวลาแล้ว โอ้อีกหนึ่งช่อง
อีกหนึ่งช่อง
เดินทางปลอดภัยย่า ไปกี่ปีย่า
2 ปี
ฮะ
2 ปี
ลุงช่างให้ไป2 ปีเลย
ลุงช่างให้ไป2 ปีเลย
โอ้โห
ให้พักยาว
โอ้ใจหายเลย ให้ไป2 ปี
หายเลย
โอ้โหย่าไม่คิดถึงพวกเราเหรอแต่ไป2 ปีน่ะ
คิดถึง คิดถึง
โอ้รถมา1 ปีก็พอ
<laughs>
เดินทางปลอดภัยค่ะ
ไม่ได้ไปเลยนะไปกกอก
จะไปกกอกเนาะจ้าจ้า
จ้าไม่ได้ไปเลย
จ้าเดินทางปลอดภัยค่ะ
สี่กอแค่ปากซอย
เอาค่อยเฮาบอก เอา
มาเร็วมาอยู่กับแม่ตัวนะ
แต่ไม่เอากอกนะสี่กอกก็แค่ปากซอย
นี่นะคะ ย่าชีก็ไปให้ลูกๆกราบแม่นะคะ
อ๋อช่วงนี้ก็รับเทศกาล
นี่ค่ะ
การเดินทาง
เทศกาลวันแม่นะคะ เมื่อกี้เอชิดก็น่าจะกลับแล้วแหละ
อ้าวเหรอ
เอ๊ะน่าจะไปเตรียมกระเป๋าขึ้นรถแอดชิด เพราะว่ายังถ้ามาก็จะเห็นบอกบีบแตรปิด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 น่ะ แม่เปรี้ยวนะคะก็ขับรถมาจากนู่นบ้านมะนาวเลยนะคะ ป้าดามาแล้วป้าดามาแล้วนู่น ป้าดามาแล้ว <laughs>
ประตูหน่อย
ไม่ได้เปิดแล้วจะไปแล้วจะไปแล้ว
จะฝากอะไร ย่าจะฝากเงินเหรอ
ขอโทษค่ะ
ทำไมแม่ดาฝากเงินให้ย่าเหรอ
เดินทางปลอดภัยนะจ้ะ
โอ้คิดว่า มินน้อยจะกลับกกอก
มินน้อยกับมะนาว
แล้ว
จ้ะ
อันนี้มินน้อยกลับแล้วเหรอเนี่ย
เอ้า
กลับแล้วสิก็ไม่มีใครอยู่
ป้าดา มินน้อยอยู่ในรถ
เอาไม่เห็นค่อยเปิดประตูแล้วไม่เห็นมิน
แม่เขาก็กลับ
โอ้มินน้อยนอนหลับแล้ว
น้อย โอ้อันนี้ย่ากลับด้วยไหมเนี่ย
เอาเดินทางปลอดภัยค่ะเป็นไง
ย่ากลับด้วยไหม
ย่าลุงบอกว่าให้ไป2 ปีพุ่น
หรอ
ย่าลา2 วัน ลุงบอกให้ไป2 ปี
เอาไม่เห็นย่าเลยเมื่อกี้นี้
เอาอีกแล้ว
เอาย่าไม่เปิดประตูนะ
จ้าย่าอยู่ข้างในพูน จ้า
ย่าจะนั่งตรงกลาง
ค่อยก็คิดว่า
นั่งตรงกลาง
ไม่ค่อยก็คิดว่าจะกลับตอนเย็นค่อยก็จะกลับด้วยไงรอนะ
ข้างๆรู้สึกจะเป็นแม่เปรี้ยวนะข้างๆ
เอาเหรอ
รอนาเดีย
เอาป้าดาจะกลับด้วยไม่ได้เลย
ว่าจะรอนาเดียกลับเลิกเรียนก่อนคิดว่าจะกลับตอนค่ำๆ
โอ้จ้ะแม่ดาก็ต้องไปให้ลูกไหว้เนาะ
เพราะ ว่าวันนี้เป็นวันศุกร์ไงก็เลยต้องรอน้องนาเดียเลิกเรียนก่อน
จ้าโอเคงั้นก็ค่อยเดินทางพรุ่งนี้ก็ได้
เนาะ
ถ้าจะกลับ
พรุ่งนี้ก็คงทัน
มี FC คอมเมนต์มาป้าดากลับด้วยหรือเปล่าแล้วก็บอกว่ามันยังไม่ทราบเหมือนกัน ยังไม่เห็นเลย
ตอนแรกถ้าเขากลับตอนเย็นๆเลิกเรียนก็จะกลับด้วย
จ้าเพราะว่ามันมีชดเชยถึงวันที่นู่น วันจันทร์อีกเด็กนักเรียนก็หยุดหลายวัน
นั่นแหละก็เลยว่าจะไปหายายก่อนไปกราบยายแล้วก็
ของเราเนี่ยลูกอยู่นี่
นั่นแหูละ
ล กก็กราบเราอยู่นี่
ก็นั่นแหละก็ถึงว่าจะพาลูกพาหลานไปกราบยายด้วยพร้อมกัน
จ้า เดี๋ยวเย็นๆก็พาเขาไปกินข้าววันแม่
แล้วก็
จ้า
คงไม่มีรถกลับแล้วคงต้องกลับโดยสารพรุ่งนี้
กลับโดยสารเด้อไม่ลาเด้อ
นั่นแหละเวลากำลังเคลิ้มหลับเคลิ้มตื่นได้ยินเสียงว่ากลับแล้วกลับแล้วก็เลยรีบวิ่งมาพอเปิดประตูไม่เห็นยาชีไม่เห็นมินน้อยคงจะหลับ
จ้าจ้า โอเคจ้าจ้าโอเคเนาะจ้า
เนาะ ไป
เราก็มาต่อที่โอ้ลุงช่างใส่หน้าต่างด้านบนนะคะทั้งสองด้านแล้วนะคะนู่นนะคะสวยงามมากๆเลยนะคะเขาเรียกว่าเหมือนบ้าน เขาเรียกว่าบ้านโมเดิร์นนะคะ2 ชั้น นะเรียกสไตล์โมเดิร์น2 ชั้นนะคะนี่ คือมีหน้าต่างแล้วก็มีประตูเปิดนะคะรับอากาศเข้าไปด้านในเนาะ
อ๋อคือแดดร้อนแท้
ก็แบบบ้านก็มีเขาเรียกว่าให้เลือกให้เรา ดูนะอีกหลายแบบเลยนะคะ
มันจะกินเรื่อง
สวยงามมากๆนะถือว่าสวยนะสวย
ฮะ
FC ลุงช่างนะ ก็เข้าไปตั้งนั่งร้านนะคะข้างในตรงนู้นนะจะตั้งได้ไหม โอ้ได้อยู่ได้อยู่ โอ้นี่ขนาดเข้า3คนยังแคบเลยนะ นะคะ เข้า3คนแล้วเข้า3คนไปแล้วนะคะ เพราะว่าจะมีการใส่ไม้ฝาเชอร่านะคะจำเป็นที่จะต่อนะคะ นั่งร้านขึ้นนะคะเพื่อที่จะเข้าไปยิงนั่งร้านด้านบนสูงสุดตรงนู้นนะคะ FC นู่นนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีการต่อสูงขึ้นไปนะทุกคน สถานที่ก็ค่อนข้างแคบนะ เดี๋ยวให้ผู้ชายก็ทำไปนะ FC แอดชิดก็ ลากลับน้องแสงแล้วอปดารู้ไหมแอดชิดเขาก็กลับแล้ว
ฮะ
เขาก็กลับน้องแสงนะ
ชิดเหรอ
ใช่
กลับแล้ว
ไม่รู้ว่าไปหรือยัง
แม่ดานี่ตกข่าวจริง
ไม่ได้ตกข่าวอีกแล้วนะคะ FC
มัวแต่ไปอยู่ด้านหน้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออ
จ้ะ
เพราะว่าคนอยู่ด้านหลังหมดก็เลยอยู่ด้านหน้า
นี่เห็นไหมเรามาดูมุมนี้นะบ้างนะ เนี่ยมุมนี้ค่ะใส่หน้าต่างมุมนี้แล้วนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ดูนะได้หรือเปล่าเนาะนะคะนั่งร้านนะ เนี่ยดูมุมนี้บ้างนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ เนี่ย เดี๋ยวเรามาเกาะติดสถานการณ์นะคะการใส่ไม้ฝาเชอร่านะในคลิปต่อไป นะทุกคน
หน้าต่าง ประตูใหญ่
เนี่ยค่ะก็เป็นไม้ฝาเชอร่านะคะ นี่ไม้ฝาเชอร่าสามารถถ้าอยากได้สีอื่นก็สามารถนำสีนะคะมาทาได้ นะมาเพิ่มเติมได้นะคะ กำลังประกอบนั่งร้านอยู่นะคะทุกคน
ดินไม่เสมอ
นะ
หาอะไรหนุน
สวย สวยงาม เนี่ย นะเขาเรียกว่าทรงโมเดิร์น
ทรงโมเดิร์น
ทรงโมเดิร์น2ชั้น นะทรงโมเดิร์น2ชั้นสวยเนาะเปิดหน้าต่างมาก็เห็นวิวเนาะ
สวยสวยสวย
เห็นวิวนะ บรรยากาศ
มาก
เข้าไป ยิ่งแบบ ตอนเช้าด้วยเนาะ โอ้ยิ่งหน้าหนาวด้วยไม่ต้องพูดถึง ไม่ต้องเปิดอะไรเลยพัดลมไม่ต้องเปิด
ไปรอบๆนะมองไปรอบๆก็โอ้โห
อ้าวพอเปิดมาก็ดูวิวนี่
วิวสวย
นี่นะคะ
วิวสวยมากเลยนะ
Wow.
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราติดตามคลิปต่อไปนะคะในคลิปต่อไปก็คือคลิปที่ มีการติดไม้ฝาเชื้อรานะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะฝากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์นะคะในช่องแอนแฟมิลี่ด้วยนะคะแล้วก็ช่วยกันสั่งซื้อนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงป้าด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
จะตำหมก